ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการ โดเนท นะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
อากาศกำลังจะหนาวที่นั่นเธอหนาวหรือยัง ผมมาให้นั้นนะก่อนที่จะพบกันอีกที ที่รอวันนี้ก็ใกล้เข้ามา ฉันจะได้เวลาไปหา เธอ คนที่อยู่ห่างไกลคิดถึงกันนะเธอ คิดถึงอ้อมกอดนะ เฝ้ารอวันที่จะได้เจอ ที่จะได้พบกัน ที่ฉันได้พบเธอ ละเมออยู่ทุกคืนวันว่าได้เจอเธอในความฝัน ข้างข้างกายขอมีเธอ ไม่อยากจะนอนละเมอให้ทุกฤดูมีเธอ อากาศกำลังจะหนาวที่นั่นเธอหนาวหรือยัง ผมพาให้นั้นนะก่อนที่จะพบเจอกันอีกทีส่งความคิดถึงกับลมหนาวใจพัดไปบอกเธอที ว่าหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ รอเจอเธอทุกฤดูกาลฉันคิดถึงเธอทุกเวลาเช้าวันที่ได้เจอหวังว่าไม่เกินอีกนานนั่งดูปฏิทินทำไมเวลามันช้าและคนที่รอเธอนั้นจะเป็นเหมือนกันบ้างไหม บรรยากาศเริ่มหนาวแต่ว่าภายในใจของฉันกำลังเริ่มเช้าโอ้ยเอาไม่อยู่แล้วเสื้อหนาวหรือผ้าที่ห่มนอนก็ไม่เท่ากอดแม่สาวสายลมที่พัดเพลาๆพร้อมกับกระซิบเบาๆว่าได้เวลาไปเจอในที่เดิมที่มีเพียงเรา แม้ว่าจะผ่านไปนานไม่ว่ายังไงให้เราได้คู่กันจะอีกกี่ฝนจะอีกกี่หนาวก็ขออากาศกำลังจะหนาวที่นั่นเธอหนาวหรือยัง ผมพาให้นั้นนะก่อนที่จะพบเจอกันอีกทีส่งความคิดถึงกับลมหนาวใจพัดไปบอกเธอที ว่าหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ รอเจอเธอทุ กฤดูกาล ใต้ลมที่พัดแผ่วๆพร้อมกับกระซิบเบาๆว่าได้เวลาไปเจอในฤดูที่มีเพียงเรา แม้ว่าจะผ่านไปนานไม่ว่ายังไงให้เราได้คู่กันจะอีกกี่คนจะอีกกี่นาน อากาศกำลังจะหนาวที่นั่นจะหนาวหรือยัง ห่มผ้าให้หนาๆก่อนที่จะพบเจอกันอีกทีส่งความคิดถึงกับลมหนาวช่วยพัดไปบอกเธอที ว่าหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ รอเธออากาศกำลังจะหนาวที่นั่นจะหนาวหรือยังห่มผ้าให้หนาๆก่อนที่จะพบเจอกันอีกทีส่งความคิดถึงกับลมหนาวช่วยพัดไปบอกเธอที และหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ รอเจอเธอทุกฤดูกาล
ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม อ่าสำหรับการเกานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับ ผมที่สาย หก ห้า และ สี่ เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย หก หรือสาย ห้า สาย สี่ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสายสามนะครับ นิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่ง แค่นี้นะครับผม วิธีการเล่นในเพลงนี้นะครับ ก็จะเป็นดึงแล้วก็ตบใช่ไหมครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการตบกันก่อนนะครับผมเอาฟังผมเล่นก่อนสักรอบนึงนะครับ อ่าเพื่อนได้ยินเสียงตบใช่ไหมครับ การตบนะครับเราจะใช้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับของนิ้วชี้กลางนางนะครับผมซึ่งเราจะต้องเกี่ยวหรือดึงอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอาบริเวณที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้นะครับ ตบเข้าไปแค่นี้นะครับ ก็คือจะเป็นนะครับ อ่าก็ให้เพื่อนฝึกแบบนี้กันก่อนนะครับ ดึงตบ ดึงตบอ่าให้เสียงออกก่อนนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีก็คือ เราจะใช้บริเวณแถวๆนี้นะครับ ตบเข้าไปที่สายนะครับผม ก็คือ อ่าก็ใช้วิธีการไหนก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปฝึกตบให้เสียงออกก่อนนะครับผมไม่ยากครับ คอร์ดและวิธีการเล่นในเพลงรอเธอทุกฤดูกาลก็แสนจะง่ายนะครับ เป็นแค่สี่คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับ เราก็จะมาดูข้างล่างแล้วก็มาฝึกด้วยกันเลยนะครับผม อ่าจับคอร์ดแรกเลยครับ C ครับ ตุงตุงตุงที่คอร์ด C ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะมาดึงที่ซ้าย ห้า สาม สอง หนึ่ง ก็จะ เล่น ดึง ตบ ดึง ดึง ตบอ่าเปลี่ยนเป็นคอร์ด G ครับ ตุงตุงตุงที่คอร์ด G ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะมาดึงที่ซ้าย หก สาม สอง หนึ่ง ก็จะเล่น ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ เปลี่ยนเป็น A minor ครับ ตุงตุงตุงที่คอร์ด A minor ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะมาดึงที่ซ้าย ห้า สาม สอง หนึ่ง ก็จะเล่น ดึง ตบ ดึง ดึง ตบเปลี่ยนเป็นคอร์ด F major เซเว่น ครับ ตุงตุงตุงที่คอร์ด F major เซเว่น ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะมาดึงที่ซ้าย สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็จะเล่น ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ อ่ะก็มีแค่ครับผมสี่คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่หนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับ ก็ไปดูผมในรอบที่สองนะครับ ผมจะบอกวิธีการเล่นจังหวะการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็อาจจะลด speed นะครับ เป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ฝึกช้าๆตามผมไม่ทันก่อน แล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผม trick ง่ายๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็คือเล่นอย่างมีความสุขนะครับ ห้ามท้อ ห้ามเครียดนะครับ แต่ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ รับรองว่าได้แน่นอน ผมNaJorn Chiangmaiก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้ครับเจ้ไปเล่นด้วยกันเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยฮึบ
One, two, three, four.
ดึงตบดึงดึงตบ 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 ดึงตบ
ที่รอวันให้ใกล้ๆเข้ามา
ดึงดึงตบ ดึงตบ
ฉันจะได้เวลาไปหา
ดึงดึงตบ ดึงตบ
เธอ
ดึงดึงตบ
คน
ดึงตบ
ที่
ดึงดึงตบ
อยู่ห่างไกล
ดึงตบ
คิดถึงแต่หน้าเธอ
ดึงดึงตบ ดึงตบ
คิดถึงอ้อมกอดนะ
ดึงดึงตบ ดึงตบ ดึงดึงตบ
เฝ้ารอวันที่จะได้เจอ
ดึงตบ ดึงดึงตบ ดึงตบ
ที่จะได้พบกัน
ดึงดึงตบ
ที่ฉันได้พบเธอ
ดึงตบ ดึงดึงตบ ดึงตบ
ละเมออยู่ทุกคืนวันว่าได้เจอเธอในความฝัน
ดึงดึงตบ ดึงตบ ดึงดึงตบ ดึงตบ
ร่างข้างกายก็มีเธอ
ดึงดึงตบ ดึงตบ
ไม่อยากจะนอนละเมอ
ดึงดึงตบ ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ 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 ดึง ตบ ดึง ตบ ดึง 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 ตบ ดึง ดึง ตบ ดึง ตบ ดึง ตบ ดึง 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 ตบ ดึง ดึง ตบ ดึง ตบ ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ ดึง ตบ ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ ดึง ตบ ดึง ตบ ดึง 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 ดึง ตบ ลอง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม